มาแจก
นี่นะคะ ก็มีข้าวมาแจกนะคะ คุณนาทีเลี้ยง อันนี้ก็แม่มาต่อยแจกนะคะ พอกันไหม
มาหน่อยมาหน่อยให้แม่ให้แม่
ต้องซ่อนดิแม่
กินแล้วสิ
นี่เด้ค่ะอยู่ข้างในค่ะ
ซ่อนดิครับซ่อนดิซ่อน
เลือดอาบน้ำ
อุ้ยซ่อนดิ
นี่เด้ซ่อนอยู่นี่
พี่จันหอม
ไม่เห็นซ่อน
ได้ไหมครับได้ครบไหม
เขามีช้อนให้แล้วใช่ป่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ช้อนอยู่ทางนี้ช้อนอยู่นี่
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่มีในกล่อง
ได้ยังได้ยัง
ขอบคุณคุณนาทีนะคะที่เลี้ยงข้าวนะคะ
เดี๋ยวเด้อครับ
ช้อนก่อนได้ข้าวแต่ไม่ได้ช้อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณนาทีนะคะที่ได้ให้ข้าวนะคะเนาะ เสือเอาช้อนมาด้วย เอามาเผื่อพี่ด้วย
ขอบคุณคุณนาทีขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
อันนี้ซ่อนผมสองขั้น แมน
ขอบคุณมากนะคะ
อยู่ตรงนี้กันก่อนนะคะ FC เนาะ
จะมาไม่รู้ว่าตื่นเต้นอะไรนะคะ นอนไม่หลับนะคะตื่นแต่เช้าเดินค่ะทุกท่านจ๋านะคะ ช้อนหรือลูกโอ้ช้อนอยู่นั่น
ไว้ก็บอก
ช้อนอยู่นั่น
เฮ้ยหนู
เอาช้อนมาด้วยช้อนมาด้วย
บ่
น้องปอนมาขอ
ช้อนมาแล้วนะผมนะ
สาม
ช้อนมาถึงหน้าศาลแล้ว
เสือเสือ ให้เสืออีกคู่หนึ่ง
แก้ผ้า แก้ผ้าได้แก้ผ้าแก้ผ้า
เสืออยู่นี่
แดดเลยไปหาอยู่ห้องหน้าผมไม่รู้นะเรื่องครีม
อ่ะ
นะครับปกติตอนนี้ผมใช้แต่ของ TP Skin นะครับใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ เช้าเย็น
นะคะ FC เดี๋ยวแอดขออนุญาตเอาขยะไปทิ้งก่อนนะ
คาอยู่ว่าสัน
ขออนุญาตเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็จะไปขอถ่ายคลิปนะคะนี่
ฝากกดไลค์หน่อยเร็ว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 กดไลค์กด
เราก็มองบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะมานะคะเนาะ
จะลงไลฟ์แล้วตากแดดคือห่อนจะโน้ไปเงีย
ไปทิ้งขยะที่ไหน
ร้อนนะ
นุ่นเอาไปให้ นี่นะคะ
จนหัวเปียกหมด
ก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ ก็มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนมากมายนี่นะคะเนาะ แล้วก็มีรถขายอาหารนะคะ ก็มาขายมากมายนะคะ พ่อค้ามีที่ทิ้งขยะไหม
ของอะไรครับของอะไรกัน
ไอ้ว่าบ่ค่อยเพชรปันใดได้
นี่นะคะก็จะมีนะคะการขายส้มตำนี่ก็ครกตำกล้วยนะคะ อันนี้ก็มีพี่น้องนะคะ มานั่งทานกันตรงนี้นะคะ อ่ะแม่ดาก็ทานยังไม่เสร็จนะคะ
แต่ขวดนี้ไม่ควร
อ๋อเหรอ นี่นะคะ ก็มีไก่ย่างนะคะ นี่ตรงนี้เรามานำไว้อดนะคะ เราก็สามารถทานได้หมดเลยนะคะเนาะก็มีทั้งส้มตำนะคะ ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง แล้วก็มีน้ำนะคะ ขายน้ำเยอะแยะเลยนะคะเนาะ
สวัสดีครับพี่แก้วใจวิสังเวียนนะ FC เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ เวลามันเลยมาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ได้กินข้าวด้วย10
นะคะ
นาทีเดี๋ยวผมขึ้นใหม่ ขอบพระคุณทุกท่านมากขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับขอบคุณทุกยอด sub ขอบคุณ FC ทุกจากทุกช่องที่มาให้กำลังใจ
เสมือนแอร์นะผมนำมาเติมความเย็นนะเต้นหอมบอกไป
ที่มาใหม่มาใหม่ดิจะ
ไม่เคยไม่
ครบปีวันที่14 กุมภาแล้ว
ว่าโอ้ตี
น้องไทยนี่ไม่มองที่ในสายตา
ผมกดติดตามอยู่ตลอด กดแล้วกดอีกไหนผมนั่น
อย่ากดหลายรอบ
กดสองครั้ง
ประทับใจ
กดครั้งเดียว
ชอบ
กด
กดครั้งเดียว
มาก
กดได้เท่าเดียวบ่
นี่
ค่ะ
อันไทยบ้าน
มีหน้า
ชอบให้
นอก
อะไรซะ
กดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะคะ
บ่
ไทยบ้านนอกกดแล้ว
จ้า
ครับ
กดอีกกดติดตามกดแล้วกดอีกออกเลยหรือเปล่า
คือเพื่อความมั่นใจมั่นอกมั่นใจอะนะเราก็อยากไป้
โอ
ให้กำลังอกกำลังใจซึ่งกันและกัน
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
มีการกดยังบ่พอยังตอกย้ำความมั่นใจอีกเลย
<laughs> มามามา
บางครั้งก็บล็อก
มา
เด้งบ่อยเหลือเกิน
งวด
เจ้าอย่าเฝ้าไปใส่เจ้าอย่าเฝ้าไปใส่มานี่มา
ไปคอมเมนต์มา
เอาละ
นี่มานี่มานี่ให้ได้8 นาทีแน่ยัง
โอ้นะคะแอดลงแอดคลิป
บ่
ไม่ได้คลิป
ค่ะ นี่ค่ะทุกท่านจ๋าจ้า
โอ้ได้ด้วยความยินดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่จันหอมไป
อืม
สำคัญที่สุดนะครับเราก็
เป็นกำลังใจให้นะเจ้า
ครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับผม
เจ้าจ้าเป็นกำลังใจค่ะ
ครับ
นะคะ
มองที่เขาได้นั่งเนี่ยครับผม
มองนี้มองนี้ก็ได้มองไหน
แมน
แมนมองนี่เขาได้นั่งนี่
ก็ได้เด้อจ้านะคะเนาะ
แล้วก็กกหมักสมพ่อกกนั่น โอ้คนนี้ว่าฝนจะตกนะเจ้าก้างคันโหมมาแต่ไกลเซียวนี่
โอ้ดีค่ะดีค่ะต้นหอมค่ะ แอดขอโทษเมื่อกี้มัวแต่ไอ้นี่นะนะคะมัวแต่แชร์อยู่นะคะนี่ค่ะน้องไทยบ้านนอกเด้อนะคะ
นี่นะคะก็ นี่ไทยบ้านนอกวันนี้แต่งตัวหล่อมากเลยนะคะวันนี้ก็
หล่อทุกวันละค่ะดูสไตล์นะคะ
เรานั่งอยู่ดีๆก็เห็นหนุ่มภูไทยเดินมานะคะ
พระเอก MV แล้วก็ ดารานักร้องด้วย
เอ้า
โอ้ยเจ้าจะว่าในนั้นคอยอายเพิ่น
ขอเพลงจักเพลงไทยบ้านนอกขอเพลงจักเพลงแน่หนุ่มภู
ขอเพลงจักเพลงเจ๊
ฮะ
ไทย
จ๋า
หนุ่มภูไทยขอเพลงจักเพลงแน่
ลมหนาวพัดแหงก็ได้เนอะจ้ะอันไหนก็ได้จ้ะ
บ่
ไหนๆก็มาแล้วมาขอจักเพลง
มา จักเพลงจักเพลงนะคะ
ยังเหลืออยู่3 นาทีบ่ตีโอ้ยเนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เอาต่อเอาเพลงเอาเพลงเอาเพลง
<laughs> มาขอจักเพลงขอจักเพลง
ผู้ใดมีกับข้าวกับปลาเนี่ยเนาะหาแนวกินทุกวันนั้นนี่
นี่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  นี่ นี่ตำกล้วยตำกล้วย
มีหัวตำกล้วยพุ่นนะ
จ้า มาตำกล้วย
มีตำกล้วยก็มีตำหมักตองก็มี
ลองจบเพลงก่อนเดี๋ยวให้กินตำกล้วย
อ่ะเอาร้องเพลงหนึ่งเพลงก่อน
ตำหมักหมีก็มีนะ
จ้า
ป้าตัวเจ้ากลางห่มบ่นะเจ้ากลางจ้องเจ้าสิไปใส
<laughs>
อุ้ยน้องพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มานั่งถ่ารอคลิปนี่ล่ะ <laughs>
ป้าลงคลิป ก็เห็นลงคลิปหาคลิปกันตั้งแต่เช้า
จ้า
ยังไม่เจอ
เอามาตำป่นไม่ได้ตี
จ้า
ก็ได้กินข้าวเที่ยงนำกันนี่นะ
<laughs>
เออ
อยากกินตำปนอยู
เสือพาไปกับพาไปอย่างเดียว
่ อืม นี่นะคะเอากินข้าวยังล่ะกินข้าวยัง
ฮะ เอาก็รอว่าจะกินกับพี่นี่แหละ
นี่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 มีตำกล้วย
บ่
ข้าวเหนียวพี่จันหอมมีบ่
โอ
เอาข้าวเหนียวให้เพิ่น้แน่
เออบ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆแค่เว้าซื่อๆผมก็ดีใจแล้วล่ะ
นี่นะคะก็ไทยบ้านนอกนะคะเนาะก็มาให้กำลังใจ
ครบหรือยัง8 นาทีน่ะ
ยัง
ยัง
ยกค่อยตากแดดเนี่ยเขาสิมิ่งแล้วนะ
<laughs> เหลืออีก2 นาที
ครับโอ้โหคนใหญ่คนโตมาแล้ว
<laughs>
โอ้ มาจริงๆด้วยคนใหญ่คนโตมา
นี่นะคะ
บ่แม่นคนธรรมดาเนี่ยคนใหญ่คนโตจริงๆนะนี่
นี่
110กว่าตอนนี้น่ะ
โอ้ 112 โลบอดโอ้
112แล้ว ว้าขึ้นเหมือนยอดผู้ติดตามนะนี่ขึ้นไต่ระดับไปเรื่อยๆ
ย <laughs>
ป้าติโตเมื่อกี้ตอนนั้นคุยกันว่า90มา110ตอนนี้ 112แล้ว
อืม อืม
มันลดอยู่มันบ่ลดจักเที่ยอย่างนี้
อ
โอ้ลดเหมือนยอดผู้ติดตามบ่หรือลด
ื ม
บ่ลดน้ำหนัก
บ่โอ้
<laughs>
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักครับผม
ถ้าอยากลดยอดผู้ติดตามก็เอามาดีแน่เด้อ
นะครับพอได้ตากแดดไปพี่น้องเองนะครับไม่
แอดไทยพูด แอดไทยพูดจน
นี่นะคะ
ว่าอะไร
ก็ไทย
แอด
เกิดขึ้นนะ
บ้านนอกก็มาสร้างสีสันนะคะให้พี่น้องยูทูบเบอร์ได้หัวเราะกันนะคะเนาะก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ
ตูมตามสะดุ้งนะคะนะรถผู้ติดตาม นะคะทุกท่าน
นี่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็อ่ะ
หยอกหยอกกันทุกวันทุกวันนะคะเนาะ
เราก็มา
เวลาผมเว้ามันดังสนั่นไปไกล
หยอกกันนะนี่ก็ถือว่าเป็นมุมตลกนะคะมุมน่ารักน่ารักนะคะของพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ FC เข้ามาให้กำลังใจแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ
น้องเตียนนะคะเนาะ
ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากนี่นะคะ
ขอบคุณนะคะใครยังไม่กดติดตามน้องเตียนนะคะไปด้วยนะคะแต่น้องเตียนก็ต้องไปช่องคนอื่นด้วยอยู่ในหอมพูดไปคอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะคะเนาะค่ะสวัสดีค่ะกำลังใจให้นะ
เดี๋ยวขอวางร่มก่อน นี่นะคะก็ อ่ะ นี่นะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ อันนี้แอดเสือก็กำลังนั่งโหลดคลิปแบบอย่างขมักเขม้นเลยนะคะเนาะแอดเสือได้กี่คลิปแล้วเนี่ย
สองคลิปเอง
โอ้ได้ 2คลิปเองแอดยังไม่ได้สักคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ควรนะคะค่ะ SCC ค่ะ